นี่จ้าคือน้ำยางนะคะ น้ำยางสดๆนะคะ ที่เขาตัดจากต้นยางมานะจ๊ะเขาก็จะมาขายที่ร้านนี้เนาะ ใส่แกลลอนมาขายที่ร้านนี้นะจ๊ะ มาถึงเขาก็จะชั่งกิโลนะคะนี่ค่ะ นะคะ น้ำยางที่ใส่แกลลอนมาเนาะที่ตัดจากสวนยาง มาชั่งกิโลเสร็จแล้วเขาก็มาใส่ในใส่ในนี้เนาะมาขายที่ที่ร้านนี้นะ รวมๆกันไปนะคะ แล้วก็ จะเอาไปส่งที่ ที่บริษัทนะจ๊ะคือน้ำยางสดนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ นะจ๊ะ เขาก็เทใส่ในนี้เนาะ ต้องมีตะกร้ากองอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เศษขี้ยางเนาะนะคะ
อยู่บนไปอ่านครับมันไปได้
นะคะนี่ค่ะ นะคะ
นะ
นี่แหละน้ำยางที่เขาขายเขาเรียกว่าขายน้ำยางนะจ๊ะ
ไปไปไหนไปไปอ่านครับไม่มาเนอะ
พอตัดเสร็จเขาก็มาส่งที่ร้านนี้แล้วร้านก็จะไปส่งบริษัทอีกทีหนึ่งนะคะ
เนี่ยเนี่ย
นี่จ้ะนะคะ
กีก็มาเนี่ยใส่กี
ต้องมีกิโลพร้อมเนาะ นะคะ ชั่งน้ำยางที่มาจากแกลลอนนะคะนะคะ พอชั่งเสร็จก็เทใส่รวมกันหมดเลยนะจ๊ะแล้วก็จะไปส่งบริษัทนะจ๊ะ นี่ค่ะ น้ำยางสดนะจ๊ะไม่ใช่ขี้ยางนะจ๊ะนี่นะคะ นะคะ